สวัสดีครับ ตอนนี้นะครับเราสามารถใส่เพลงในโน้ต messenger ได้แล้วนะครับ เวลาที่เพื่อนกดเข้าดูโน้ตของเรา เขาก็จะได้ฟังเพลงที่เราแชร์ลงในโน้ตแบบนี้เลยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนในการเพิ่มเพลงกันเลยนะครับ เริ่มต้นให้เรากดเข้าไปที่แอป messenger ครับ จากนั้นมากดที่แชร์ความคิดเห็นที่โปรไฟล์ตรงนี้ครับ เสร็จแล้วให้เรามากดที่ไอคอนเพลงตรงนี้นะครับ จากนั้นเราก็เลือกเพลงที่เราต้องการหรือเพลงที่เราชอบได้เลยนะครับ หรือเราจะพิมพ์ชื่อเพลงที่เราชอบเพื่อค้นหา เราก็มาพิมพ์ที่ช่องค้นหาด้านบนตรงนี้ได้นะครับ ตัวอย่างผมจะเอาเพลงนี้ ก็ให้เรากดไปที่เพลงหนึ่งครั้ง จากนั้นเราก็เลือกท่อนเพลงที่เราต้องการ ก็จะมีท่อนนิยมที่เป็นจุดๆแบบนี้ เราก็แต่เลือกได้เลยนะครับ หรือเราจะเลือกท่อนเอง เราก็มาเลือกตรงนี้ได้เช่นเดียวกันนะครับ พอเลือกท่อนที่เราชอบเสร็จแล้ว ก็ให้เรามากดเรียบร้อยตรงนี้ครับ จากนั้นก็จะมีเพลงขึ้นอยู่ตรงนี้ เพื่อนๆสามารถพิมพ์ข้อความหรืออีโมจิเพิ่มเข้าได้นะครับ พอแต่งโน้ตเสร็จแล้วก็ให้เรามากดแชร์ตรงนี้นะครับ โอเคครับ พอทำเสร็จแล้วนะครับ ก็จะมีโน้ตที่เป็นเพลงขึ้นในแชท messenger ของเราแล้วนะครับ เวลาที่เพื่อนกดเข้าดูโน้ตของเรา เขาก็จะได้ฟังเพลงที่เราแชร์แบบนี้เลยนะครับ ก็จะเป็นอีกฟีเจอร์หนึ่งนะครับ ที่ทำให้แชท messenger ของเราไม่น่าเบื่อนะครับ เพื่อนๆนะครับ ก็สามารถใช้วิธีนี้ไปเพิ่มโน้ตสนุกๆกันได้นะครับ โอเคครับ และทั้งหมดนี้นะครับก็คือวิธีเพิ่มเพลงในโน้ต messenger นะครับ หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์ให้กับเพื่อนๆทุกท่านนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ